คำเตือนจ้า มีเนื้อหาที่ความรุนแรงอยู่ นะครับชมก็ดูให้ดีๆด้วย ไม่ดีก็ ไม่ต้องดูค่ะ โอเคไหมคะบาย สวัสดีค่ะ เหมือนเดิม
ม.5 สภานักเรียนก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นมาสองกิจกรรมก็คือคาวูฟแล้วก็
ดูพี่เดียวอีกครั้ง อุ้ย
werewolf
ผิด
และงานนั้นก็มีการแต่งตัวด้วย ซึ่งผมก็ได้แต่งตัวด้วยเหมือนกัน
คำหนึ่งนะคะอ๋อผิดอีก
และผมก็ได้แต่งเป็น
นี่ไงเหมือนเดิมค่ะ
ยมทูต ก็คือเกม werewolf จะมีคนตายตลอดแล้วคนตายก็ต้องออกจากเกมโดยการลุกจากที่เล่นไป
คำนี้ยังไม่ตอบอีกพี่ เดี๋ยวให้
และหน้าที่ของท่านยมทูตก็คือพาพวกเขาออกมา
หนูพิมพ์ไหม
แต่ผมไม่ได้อยากจะบอก
พรุ่งนี้ไปแทนกัน
ชุดแม่งโคตรร้อนเลย
แง่แหละ ชุดคลุมผ้าคลุมแบบนั้นก็ร้อนดิ
งอนครับ
พอมาตอนม.6 เราก็จัดเกม werewolf กันอีกครั้ง
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
และเพื่อนๆก็บอกกันว่าอยากแต่งตัวกันอีก ซึ่งผมก็ได้แต่งเป็น
โอ้ย
maid ใช่ครับ ผมแต่ง
เยี่ยมเลย
โอ้โห
นี่สินะ
ไม่น่าเชื่อ
เป็น maid และชุด maid ผู้หญิง แล้วชุดผมก็ยืมเพื่อนมา
โคตรไม่น่าเชื่อพี่อีกแล้ว
ตอนนั้นคือแบบ นี่เราต้องแต่งจริงๆสินะ
อ้าว
พอถึงวันจริงผมก็ให้เพื่อนของผมที่เขาแต่งหน้าเป็นมาแต่งหน้าให้ผม
ให้เราพักไว้ครับ
ไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนด้วย ก็นั่งนิ่งๆให้เขาแต่งไป พอแต่งเสร็จก็ใส่ชุดแล้วก็ลงมาที่ห้องกิจกรรม
พักก่อนพัก
แล้วชุดผมอะ
นมนั่นไง
ตรงหน้าอกมันค่อนข้างที่จะ
พัก โอ้ยทำไม่ได้
มันมีหน้าอก อย่างเงี้ย แล้วทีนี้เพื่อนผมเขาไม่ถูกใจ
ไม่เคยทำไม่เคยทำไม่เคยทำเฮีย
เขาก็เลยทำการศัลยกรรมให้ผมโดยการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หน้านั่นน่ะมันเป็นก้อนกลมๆสอง
เช้าไหม กระดาษหนังสือพิมพ์
เงี้ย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 
ก้อน แล้วก็เอาไอ้กระดาษสองก้อนนั่นน่ะมายัด
แมว
สกอตเทปแล้วตอนที่เขากำลังทำอะผมก็แบบเฮ้ยเอาจริงๆเหรอวะเขาก็บอกว่าเฮ้ย
มีแมว what
maid มันต้องมีนม
โอ้ เจอแน่
ไม่มีอยู่ไม่ใช่นมอะ แต่มันไม่ใหญ่เฉยๆไหมแล้วมันดูดีไหมเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาใส่
แป๊บนึงนะคะ
มันไม่ดูแปลกๆเหรอ
การผมต้องยอมเขาไป
เหมือนพี่งมจากไหนไม่รู
พอเสร็จแล้วยังไม่พอนะ
้
เพื่อนผมอะประมาณ 4-5คนอะพาผมไปนอกห้อง
นะคะ จบแค่นี้ครับ Goodbye ค่ะ
เพื่อให้ผมไป